วันนี้มาอัปเดตนะคะ แนวโน้มของอสังหานะคะ ว่าช่วงนี้เนี่ยตั้งแต่เกิดนะโควิดระลอกนี้นะคะ ก็หนักหนาสาหัสสากรรจ์พอสมควรอยากจะบอกว่าวันนี้นะคะก็ยังคงมีนะเขาเรียกว่าเป็นมาตรการเนาะเปิดประเทศของรัฐนั่นคือนะคะในส่วนของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นั่นเอง ก็ทำให้นะกระตุ้นนะยอดการซื้อขายอสังหานั้นมีเพิ่มขึ้นนะโดยเฉพาะในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าเป็นพวกอาคารหรือว่าเป็นนะในส่วนของโรงแรมก็มีเข้ามานะคะ และเป็นในส่วนของคอนโดนะคะ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ มีเข้ามานะเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกว่านะคะ ต่อให้นะในช่วงนี้มีเป็นวิกฤตก็จริงนะคะ แต่ในวิกฤตนั้นย่อมมีโอกาสเสมอ อยากจะบอกว่านะคะ เมื่อไหร่ก็ตามนะ พอหมดโควิดไปนะคะ ทุกอย่างนั้นการตลาดอสังหาบอกเลยว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่านะคะในส่วนของนะโควิดนั้นคงจะอยู่กับเราไม่นานนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้การตลาดอสังหานะคะยังคงนะไปได้เรื่อยๆนะคะและช่วงนี้ไม่ว่าเป็นเรื่องของการขายฝากที่ดินนะ ซึ่งสนั่นหวั่นไหวมากเลยทีเดียว อยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้ถ้าใครนะคะต้องการที่อยากจะเพิ่มสภาพคล่องนะในเรื่องของที่ดินครูอยากจะบอกว่านะคะการขายฝากนะคะที่ดินของคุณนั้นเป็นทรัพย์สวยๆนะทั่วราชอาณาจักรนะก็สามารถนำมาแปรเปลี่ยนนะเป็นเขาเรียกว่าหมุนนะใช้เป็น หมุนเวียนนะเป็นเงินทุนหมุนเวียนในธุรกิจของคุณได้นะคะ เพิ่มสภาพคล่องให้กับ ที่ดินที่คุณมีนั้นนะคะสามารถเอามาขายฝากได้นั่นเองนะคะ ก็สามารถนำเงินไปต่อยอดธุรกิจได้ หรือจะสร้างธุรกิจใหม่ๆก็ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะต่อให้ในช่วงนี้นะเกิดวิกฤตเช่นไร แต่จะบอกว่านะคะอสังหายังคงไปได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นท่านใดที่นะสนใจในเรื่องของการลงทุนหรือนะคะ อยากจะปรึกษานะควายในเรื่องของการลงทุนหรืออยากจะเรียนรู้เรื่องการลงทุน สามารถไปติดตามควายได้ที่เพจควายอสังหานะคะ และคราวหน้าจะมีสาระอะไรดีมาแบ่งปันติดตามกันนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากนะคะทุกคนนะ และคราวหน้าเจอกันใหม่ วันนี้สวัสดีค่ะ